สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสมาชิก FC nummafhak ทุกๆท่านทุกๆคนนะคะ ใครที่เข้ามาชมคลิปแล้วนะคะ ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์หรือกดไลค์กดแชร์แล้วแต่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามให้ด้วยละกันนะคะ อาเรส มาร์ส อาเรสหรือบางท่านออกเสียงเป็นอาริสหรือเอริสเป็นเทพแห่งการสงครามนะคะหรือพระอังคารของชาวกรีกชาวโรมันนะคะมีชื่อในภาษาโรมันว่ามาร์สว่ากันว่าเนื่องจากเทพอาเรสเนี่ยมีอุปนิสัยโหดร้ายป่าเถื่อนชมชอบการสงครามและความดุเดือดเลือดพล่านเป็นชีวิตจิตใจจึงไม่เป็นที่นิยมเลื่อมใสของชาวกรีกโบราณซึ่งรักสันติผิดกับชาวโรมันนะคะที่นิยมนับถือเทพเจ้ามาร์สอาเรสมากเพราะว่าชาวโรมันเนี่ยเป็นชาตินักรบในตำนานกรีกโรมันนะคะกล่าวถึงกำเนิดของเทพอาเรสว่าเป็นโอรสของมหาเทพซีอุสหรือว่าจูปิเตอร์หรือว่าซูสเนี่ยกับเทวีเฮรานะคะคือมเหสีเอกคือหรือเรียกอีกนามหนึ่งว่าจูโน่นะคะจึงนับได้ว่าเทพอาเรสเนี่ยเป็นพี่น้องแท้ๆกับเทพแห่งการช่างโลหะคือฮีฟีทัสหรือว่าวันแคนนะคะผู้เป็นสวามีของเทวีอโฟรไดทีหรือว่าวีนัสนะคะในตำนานนะคะไม่ได้บอกรายละเอียดไว้ว่าเทพอาเรสเนี่ยเป็นพี่หรือว่าเป็นน้องกันแน่นะคะแต่เทพอาเรสก็ยังไปเป็นชู้รักกับเทวีอโฟรไดทีซึ่งเป็นเรื่องอื้อฉาวที่มวลเทพเนี่ยคอยจ้องจับผิดเพื่อป้องกันความลับนี้นะคะเทพอาเรสก็ได้วางยามไว้คนหนึ่งเป็นหนุ่มน้อยชื่อว่าอเล็กไทรออนให้คอยปลุกเมื่อใกล้รุ่งเวลาที่เทพอาเรสลักลอบไปเป็นชู้กับเทวีอโฟรไดทีอเล็กไทรออนทำหน้าที่ได้ดีตลอดมานะคะจนกระทั่งถึงคราวเคราะห์ร้ายคราวหนึ่งค่ะอเล็กไทรออนเฝ้าต้นทางแล้วก็เผลอหลับยามจนรุ่งเช้าค่ะก็ยังไม่ได้ไปปลุกเทพอาเรสสักทีนึงทำให้สุริยเทพอพอลโลเนี่ยได้แลเห็นเทพอาเรสนอนหลับอยู่กับเทวีอโฟรไดทีเทพอพอลโลจึงนำความไปบอกต่อเทพฮิฟิทัสเทพฮิฟิทัสนั้นได้สานร่างแหเหล็กเตรียมไว้ก่อนแล้วนะคะเพราะว่าเทพฮิฟิทัสนั้นพอจะรู้อยู่เราแล้วนะคะว่าชายาของตัวเองเนี่ยมีชู้แต่จับไม่ได้คาหนังคาเขาซักทีหนึ่งค่ะพอได้ความดังนั้นนะคะก็เอาร่างแหเนี่ยไปทอดครอบตัวชายากับชายชู้ไว้ให้ปวงเทพมาดู ทำให้เทพอาเรสกับเทวีอโฟรไดทีเนี่ยถูกปวงเทพหัวเราะเยาะเย้ยก่อนจะปล่อยตัวไปนะคะเทพอาเรสก็ได้รับความอัปยศอดสูก็ไปคิดบัญชีเอากับอเล็กไทรออนด้วยการสาปอเล็กไทรออนให้กลายเป็นไก่คอยขันยามในเวลาใกล้รุ่งทุกวันเป็นการลงโทษมาเนี่ยนะคะเรื่องของอาเรสยังไม่จบนะคะแต่ว่าเราได้ตำนานอีกตำนานหนึ่งนะคะว่าทำไมไก่ถึงขันตอนย่ำรุ่งเพราะว่าถูกอาเรสเนี่ยสาปไว้นี่เองนะคะนี่ก็คือต้นกำเนิดของไก่ตัวผู้ในตำนานกรีกโรมันนะคะแต่ถึงแม้จะถูกจับผิดหรือว่าถูกปวงเทพหัวเราะเยาะเย้ยใหญ่ภัยก็ตามนะคะเทพอาเรสก็เป็นชู้รักกับเทวีอโฟรไดทีจนมีโอรสและธิดาด้วยกันหลายองค์นะคะโอรสก็คืออีรอสหรือว่าคิวปิดหรือว่ากามเทพนะคะและแอนติรอสคือโอรสสองคนนะคะธิดาก็คือนางเฮอร์ไมโอนีหรือว่าฮาไมเนียและนางอาชิเป้และธิดาที่ชื่ออาชิเป้นะคะซึ่งก็คงจะสวยมากเนี่ยถูกโอรสของเจ้าสมุทรคือโพไซดอนหรือว่าเนปจูนเนี่ยลักพาตัวไปเทพอาเรสเนี่ยโกรธมากตามฆ่าโอรสของเทพโพไซดอนตายเทพโพไซดอนหาว่าเทพอาเรสเนี่ยทำเกินกว่าเหตุและฟ้องร้องต่อศาลสวรรค์สวรรค์เขาก็มีศาลเหมือนกันนะคะในสมัยนั้นคดีนี้ค่ะศาลสวรรค์ตัดสินให้เทพอาเรสเนี่ยเป็นฝ่ายชนะเล่ากันว่าศาลสวรรค์พิจารณาพิพากษาคดีนี้อยู่บนยอดเขาแห่งหนึ่งพอเทพอาเรสชนะคดีนะคะยอดเขาแห่งนั้นก็เลยได้ชื่อว่าอาเรโอปากัสตามชื่อเทพอาเรสค่ะเทพอาเรสนอกจากจะเป็นเทพป่าเถื่อนดุร้ายแล้วนะคะยังเป็นเทพเจ้าที่เจ้าเล่ห์และมีนิสัยหึงหวงจัดอีกด้วยทั้งที่ตนเองเนี่ยเป็นเพียงชายชู้นะคะแต่พอเทวีอโฟรไดทีเกิดไปหลงรักมนุษย์ชื่ออาโดนีจากตำนานดอกกุหลาบเนี่ยนะคะเทพอาเรสก็หึงหวงจนถึงกับใช้เล่ห์อุบายสังหารอาโดนิสเซียเรื่องนั้นมีอยู่ว่าวันหนึ่งค่ะเทวีอโฟรไดทีก็ไปพบต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งกำลังจะโค่นพระนางคอยดูอยู่จนกระทั่งต้นไม้นั้นโค่นลงก็ได้พบเด็กชายน่ารักน่าเอ็นดูคนหนึ่งอยู่ในลำต้นไม้นั้นพระนางให้ชื่อเด็กชายนั้นว่าอาโดนิสและนำอาโดนิสไปฝากไว้กับเทวีพรอสเซอร์พายหรือว่าเพอร์ซิโฟเน่มเหสีของเจ้าแห่งยมโลกฮาเดสว่าพลูโตให้ช่วยเลี้ยงดูนะคะวันเวลาผ่านไปนะคะอาโดนิสเติบโตขึ้นก็เป็นหนุ่มรูปงามเป็นนักล่าสัตว์ที่เก่งกล้าฝ่ายเทวีอโฟรไดทีนั้นนะคะก็ยังเป็นสาวอยู่ตลอดกาลค่ะบังเอิญมาพบอาโดนิสซึ่งกำลังล่าสัตว์อยู่ในราวป่าเขาก็เกิดหลงรักบางตำนานนะคะเขาก็บอกว่าที่เทวีอโฟรไดทีหลงรักอาโดนิสนั้นก็เพราะว่ามีอยู่วันหนึ่งนะคะเทวีอโฟรไดทีเนี่ยก็เล่นหยอกเย้า กับลูกชายของตัวเองโอรสของตัวเองนะคะอีรอสหรือว่าคิวปิดหรือว่ากามเทพผู้เป็นโอรสเนี่ยนะคะบังเอิญก็ไปถูกปลายลูกศรที่คิวปิดเนี่ยถืออยู่สะกิดเอาที่อกและก็ยังไม่ทันที่แผลจะหายพระนางก็เลยเห็นอาโดนิสเข้าเสียก่อนนะคะจึงได้หลงรักชายหนุ่มเขาก็ยังมีข้ออ้างให้พระนางอีกนะคะและจะเอาตัวไปเป็นสามีลับๆแต่ว่าเทวีพรอสพายเนี่ยก็ไม่ยอมนะคะพระเทวีพรอสพายเองก็ต้องการที่จะได้อาโดนิสไว้เป็นสามีเหมือนกันสามีลับๆนะคะเพราะว่าพระสุนพายท่านก็มีฮาเดสนะคะเจ้าแห่งยมโลกเนี่ยเป็นสามีอยู่แล้วนะคะก็เกิดการแย่งชิงชายหนุ่มขึ้นนะคะจนสุดท้ายเรื่องก็ไปถึงมหาเทพซีอูดมหาเทพซีอูดเขาก็เลยตัดสินให้อาโดนิสเนี่ยอยู่กับ เทวีพระสุนพาย4 เดือนอยู่กับเทวีอโฟรไดที4 เดือนส่วนอีก4 เดือนอาโดนิสจะอยู่ที่ใดก็ตามใจชอบนะคะซึ่งทุกฝ่ายก็ยอมรับการตัดสินของมหาเทพซีอูดนะคะเว้นแต่เทพอาเรสเท่านั้นนะคะที่ไม่ถูกใจกับการตัดสินแบบนี้นะคะเป็นชู้เขาแท้ๆนะคะก็ยังไม่ถูกใจยังไม่พอใจนะคะเพราะว่าเทวีอโฟรไดทีเนี่ยมัวแต่หลงรักเอาอกเอาใจพเนาพนออาโดนิสจนละเลยไม่ค่อยใส่ใจต่อเทพอาเรสเทพอาเรสจึงแปลงกายเป็นหมูป่าหลอกล่อให้อาโดนิสซึ่งรักการล่าสัตว์เป็นชีวิตจิตใจในไล่ตามล่าแล้วก็ฉวยโอกาสขวิดเอาอาโดนิสจนถึงแก่ความตายก็เป็นอันว่าเทพอาเรสเนี่ยกำจัดคู่แข่งทางความรักได้สำเร็จนะคะอย่างที่เล่าไว้นะคะว่าชาวโรมันเนี่ยมีนิสัยชอบการทำสงครามดังนั้นค่ะเขาถึงเทิดทูนเทพอาเรสหรือว่าเทพมาร์สมากนะคะและเชื่อถือว่าเทพมาร์สเป็นเทพบิดาของโรมิลัสผู้สร้างกรุงโรมเรื่องก็มีอยู่ว่าคราวหนึ่งนะคะเทพมาร์สเนี่ยเกิดมีความรักกับนางเวสตันพรหมจารีคือหญิงสาวพรหมจารีที่เป็นสาวกของเทวีเวสตาหรือว่าเทวีแห่งเตาไฟนะคะที่มีหน้าที่คอยดูแลไฟศักดิ์สิทธิ์ในวิหารนะคะก็สามารถที่จะไปติดตามรับชมรับฟังกันได้นะคะในตอนเทวีเวสเตียนะคะหรือว่าเทวีแห่งไฟนะคะในเตาผิงนะคะคือหญิงสาวที่เป็นสาวกของเทวีแห่งเตาไฟหรือว่าเทวีเวสตาเนี่ยนะคะก็จะเป็นคณะที่จะคอยดูแลไฟศักดิ์สิทธิ์ในวิหารและก็มีกฎข้อห้ามว่าเมื่อยังเป็นเวสตันพรหมจารีอยู่จะมีสามีไม่ได้ชื่อรีอาซินเวียบางตำนานก็จะใช้คำว่าอีเลียนะคะนางรีอาซินเวียเป็นธิดาของท้าวนิมไมเทอร์เจ้าเกาะอันบาท้าวนิมไมเทอร์นั้นถูกน้องชายชื่ออามิเลียสชิงราชบัลลังก์เทพมาร์สลักลอบได้เสียกับนางรีอาซินเวียจนนางตั้งครรภ์แต่ชะตากรรมของนางน่าเศร้ามากนะคะเพราะว่าพอนางคลอดบุตรชายฝาแฝดออกมานะคะก็ต้องรับโทษถูกฝังทั้งเป็นตามกฎข้อปฏิบัติของนางเวสตันพรหมจารี หลังจากที่นางรีอาซินเวียถูกฝังตายแล้วนะคะบุตรชายทั้งสองของนางซึ่งชื่อโรมิลัสกับริมัสก็ถูกท้าวอามิเลียสจับลอยแพไปในแม่น้ำไทเบอร์ซึ่งนับว่าโชคนี้ยังช่วยอยู่นะคะด้วยแพน้อยถูกคลื่นซัดขึ้นบนตลิ่งแห่งหนึ่งโดยปลอดภัยและบังเอิญมีแม่สุนัขป่าตัวหนึ่งมาพบเด็กทั้งสองเข้าแล้วก็คาบไปเลี้ยงดูอย่างลูกโรมิลัสกับริมัสนะคะอยู่ในความเลี้ยงดูของแม่สุนัขป่าจนโตขึ้นมาได้หน่อยนึงก็มีชายเลี้ยงแกะมาพบเข้าอีกชายเลี้ยงแกะก็ได้นำเด็กทั้งสองกลับบ้านไปให้ภรรยาของเขาแล้วสองสามีภรรยาก็ช่วยกันเลี้ยงดูโรมิลัสกับริมัสจนเติบโตเป็นหนุ่มพอโตเป็นหนุ่มแล้วนะคะโรมิลัสกับริมัสก็ตั้งตัวเป็นหัวหน้าคนเลี้ยงแกะซ่องสุมกำลังพลขับไล่ท้าวอมิเลียสออกจากราชบัลลังก์แล้วก็สถาปนาท้าวนิวไมเทอร์ผู้เป็นตาขึ้นครองราชดังเดิมต่อมาค่ะทั้งสองก็ได้หารือกันจะสร้างเมืองขึ้นใหม่ในบริเวณริมฝั่งแม่น้ำที่พวกเขาเคยอยู่ตอนเป็นเด็กแต่ในระหว่างเวลาสร้างเมืองนะคะสองพี่น้องเกิดมีความเห็นไม่ลงรอยกันจนโรมิลัสบันดาลโทสะฆ่าริมัสตายแล้วโรมิลัสก็สร้างเมืองต่อไปจนกระทั่งสำเร็จเสร็จสรรพและให้ชื่อเมืองที่สร้างขึ้นนี้ว่าโรมนี่ได้ตำนานอีกตำนานหนึ่งนะคะตำนานการสร้างกรุงโรมค่ะตามชื่อของตนซึ่งเชื่อกันว่าเพราะเหตุดังกล่าวนี้เองนะคะเทพมาร์สจึงเป็นห่วงเป็นใยกรุงโรมเป็นพิเศษอย่างเช่นครั้งหนึ่งนะคะเกิดกาฬโรคระบาดในกรุงโรมเทพมาร์สก็ส่งโล่ประจำพระหัตถ์ลงจากสวรรค์มาคุ้มครองกรุงโรมให้พ้นจากภัยพิบัติซึ่งชาวโรมันพอได้รับพระราชทานโล่จากสวรรค์มาอันหนึ่งก็เกิดความกังวลว่าจะมีมือไม่ดีมาแอบขโมยไปจึงสร้างโล่เลียนแบบขึ้นมาอีก11อันรวมกับของจริงแล้วก็ครบ1โหลพอดีพอดีแล้วตั้งโล่ทั้งจริงทั้งปลอมทั้ง12อันเรียงรายอยู่ในวิหารแห่งมาร์สซึ่งมีแต่เจ้าอาวาสของวิหารองค์เดียวเท่านั้นที่รู้ว่าอันไหนเป็นของจริงซึ่งจะว่าไปแล้วนะคะชีวิตรักของเทพแห่งสงครามอาเรสหรือว่ามาร์สเนี่ยมีแต่การลักลอบทั้งสิ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นกับเทวีอโฟรไดทีหรือกับหญิงสาวชาวมนุษย์อย่างรีอาซินเวียและไม่ปรากฏว่าเทพอาเรสหรือว่ามาร์สองค์นี้มีชายาออกหน้าออกตาเป็นตัวเป็นตนนะคะถึงแม้ว่าจะมีความสัมพันธ์กับน้องสาวที่เป็นเทวีแห่งความแตกแยกอีริสนะคะของกรีกหรือว่าติสคอเดียของโรมันจนมีโอรสด้วยกันสององค์คือไดมอสที่แปลว่าความกลัวและก็โฟบอสที่แปลว่าความหวาดสยองแต่เทวีแห่งความแตกแยกอีริสก็ยังมีโอรสอีกองค์หนึ่งที่เกิดจากมหาเทพซีอูสชื่อว่าเอตีแปลว่าความบันดาลโทสะซึ่งหมายความว่าเทวีอีริสนี้ นอกจากจะได้กับพี่ชายคือเทพอาเรสแล้วนะคะก็ยังได้กับพ่อของตนเองคือมหาเทพซีอุสอีกด้วยนะคะเรื่องราวของเทวดากรีกเทวดาโรมันมันก็ออกจะยุ่งยุ่งวุ่นวายอีลุงตุงนังกันไปหมดเลยนะคะดูแล้วเนี่ยนะคะไม่ค่อยมีศีลธรรมนะคะยุคนั้นสมัยนั้นเนี่ยถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ยค่ะมันก็ เป็นตำนานนะคะเราอย่าไปคิดอะไรให้มากนะคะ